จากความมันในสนามแข่ง เรามาติดตามสีสันความจี๊ดจ๊าด unseen ของนักแข่งกันต่อได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดูว่าภายใน pit นักแข่งนั้นนักแข่งเขาทำอะไรกันบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปรู้ว่าความ unseen ของนักแข่งในแต่ละทีมคืออะไรตามมาไปครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งตัวเต็งนะครับพี่อาร์ตฉัตรพลเจียมวิจิตร อาร์ เอ็ม ไอ Racing Team สวัสดีครับพี่อาร์ตความเป็น unseen ของทีมพี่เองอ่ะพี่คิดว่าพี่มีอะไรบ้าง
โอ้ยเยอะมากเลย จริง ๆ เพราะว่า I M Racing Team เนี่ยประกอบไปด้วยนักแข่งประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้า ท่านแล้วนะฮะไอ้จำนวนสมาชิกเราเนี่ยเยอะงั้นเรื่องฮาๆเนี่ยเยอะมาก อย่างผมนะครับ ในสมาชิกในทีมเนี่ยเขาจะเรียกว่าหัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่าทำไมต้องหัวหน้าเผ่าอ่ะ
น่าจะมาจากที่ผมเป็นอาจจะเป็น head ของกลุ่มนะครับว่าผมก็เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมา ก็จะเท้าความนิดนึงเออเราเราเชื่อถือในเรื่องของไสยศาสตร์ เราก็จะเคารพบูชามาก ก็จะเล่าถึงเรื่องนี้เลยแล้วกัน ทุกคนจะรู้ว่าก่อนที่ผมจะลงแข่งเนี่ย ผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่จะต้องไหว้พระต้องให้ครบทุกศาลอย่างมาพีระเนี่ยต้องมี สี่ห้า ศาลเนี่ยที่เห็นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดปี สองพันสิบสอง ผมเอง qualify ในรุ่นของ Super Production กับโยน้องรัก อยู่ qualify ที่หนึ่งที่สองหรือที่สามเนี่ยฮะอยู่หัวแถวเลย โยก็บอกว่าปาพี่ปาพิษเปิดแล้ว ผมบอกไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไหว้พระก่อน ก็ไหว้ตามกรรมวิธีของผมสรุปออกมา โยเข้า grid หันมามอง grid ข้างๆ หายไปไหน
อ้าวไปไหนอ่ะ
ไปไม่ทัน <laughs> เออแต่แบบไหว้พระจนออก grid ไม่ทัน เป็น pit start โยบอกเออไหว้ตกลงไหว้พระดีไหมเนี่ย ต่อท้ายแถวน่าจะอันดับที่ยี่สิบกว่า
จากอยู่ที่สองจากที่สองสบายไปอันนี้คือเรื่องหนึ่งทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่อาร์ตรถไม่เข้านี่ไม่ต้องเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่ารถไม่พร้อมเลยก็ไหวอยู่ใช่ไหม
หาตามศาลน่ะ ตามศาลเอาอะ
อ่านะโอเคขอบคุณมากเรื่องราวทั้งพี่อาร์ตพี่โยขอบคุณครับตอนนี้ผมมาอยู่กับนักแข่งสาวสวยอีกหนึ่งท่านนะครับในรุ่นของ Thailand Super Eco รดีวันสวาวสุนะครับหรือว่าน้องต้องตานะครับทีมหมอเสงนะครับ A Sport Racing Team เรามารู้กันดีกว่าครับว่า unseen ของเขามีอะไรบ้าง
คือไม่รู้ว่าหนูจะแข่งไปอีกนานแค่ไหน แต่ว่าหนูตั้งเป้าหมายว่าหนูจะต้องขึ้นไปอยู่บนโพเดียมที่หนึ่งที่มีผู้ชายอยู่ข้างล่าง
ความหวังที่ว่าฉันขออยู่ข้างบน
อ๋อที่หนึ่งอ๋อ
ที่หนึ่งโออโดยที่มีผู้ชายอยู่สอง สาม สี่เขาเรียกว่าความหวังแต่พี่เชื่อว่าทำได้ก็ขอให้โชคดีขอให้ฝันที่จะมีผู้ชายรายล้อมอยู่ตำแหน่งที่สอง สาม สี่และห้านั้นเป็นจริงขอบคุณน้องต้องตามากๆ ตอนนี้ผมมาอยู่กับนักแข่งในรุ่นของ Thailand Super Eco อีกหนึ่งท่าน พี่ตู่นะครับสมายทีมตู่ วัน เอ็น แซด นะครับ สวัสดีครับ ไหนๆเดินมาแถวนี้แล้วผมก็อยากจะรู้เรื่องราวเขาเรียกว่า unseen
ผมมาตั้งแต่วันพฤหัสครับมาตรวจสภาพรถครับครับผมพอตกเย็นปุ๊บก็วางจักรยานเลยครับเช็คไลน์ครับปั่นบน track ครับห้ารอบครับ
กลับมานี่คือร่างกายฟิต
ขาสั่นพัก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 เลยครับ
มันใช่เรื่องไหมพี่
มาซ้อมจักรยานครับ
แล้วเรื่องราวอย่างอื่นนะพี่แล้วเวลาลงสนามอะพี่คิดอะไรบ้าง
ก็คิดว่าเฮ้ย รถจะพังนะเว้ยเดี๋ยวเย็นนี้จะมาปั่นจักรยาน
จริงไหม มันจะไม่มีอารมณ์ปั่นขนาดนั้นเลยพี่
โอ้ยเมื่อวานครับ อ่างเก็บน้ำครับ โคตรมันเลยครับ
จริงป่ะ
จริงครับ
นี่พี่มาแข่งรถบังหน้าใช่ไหม
ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
คือเรื่องเรื่องราวก็คือรักในการออกกำลังกาย
ตั้งใจไว้แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวบางแสนเดี๋ยวชวนเพื่อนที่ปั่นจักรยานที่กรุงเทพมาปั่นสนามบางแสนกัน
ผมมาอยู่กับนักแข่งในรุ่นของ Thailand Super Eco อีกหนึ่งท่านนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเต็งตัวเกรงเลยหรือเปล่าไม่รู้กับนฤชิตเกียรติมณีศรีนะครับโดนัทเรซซิ่ง อะไรที่คิดว่ามันเป็น unseen ไม่อยากให้ใครรู้เกี่ยวกับการแข่งรถคันนี้เป็นไง
ก็รถคันนี้รถของทีมนะครับเขาก็ให้ผมมาขับ ผมก็ทำหน้าที่ของผมเต็มที่ก็ใส่เต็มที่ครับ
ถ้าเป็นเคล็ดลับก็คือไม่ใช่รถผมว่างั้นเถอะ
ก็ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นรถตัวเองอะ
ก็มันรักรถครับต้องต้องต้อง save save ไว้บ้างตื่นเช้ามาทำรถคนเดียวทีมงานยังไม่มาครับ เจ๋งมากนะฮะ
คือไม่ทำรถตัวเอง ไปทำรถคนอื่นก่อนแต่ว่า service ไม่มา ก็ก็ทำมันไม่ต้องสนใจ
ใช่ครับก็ทำอยู่คนเดียวไม่ไม่ได้อะไรครับเติมน้ำมันแข่งได้เลยครับ
มาคนเดียวมาเองแข่งเองแต่ว่าเป็นรถคนอื่นเขาคุณผู้ชมนี่คือ unseen ของเขาจริง
มาคนเดียวครับ
ๆ <laughs> มาคนเดียวครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับขอบคุณเบียร์มากๆครับ พี่บอยขจรศักดิ์นักสงขลาครับ พี ที ที Performa อาร์ พี เอ็ม สิงห์นะครับเรามารู้กันว่า unseen ของพี่บอยคืออะไรครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับเอ่อผมก็พยายามมีสมาธิในการขับนะครับเอ่อทั้งเวลาก่อนจะลงแข่งนะฮะก็พยายามเอ่อตั้งสมาธิให้ได้มากที่สุดแล้วก็ เอ่อสงบอะครับ
แล้วใน paddock ใน pit ของพี่เองมีอะไรที่คิดว่า เป็นเรื่องราวที่ ไม่มีใครรู้
เอ่อ <laughs> คงไม่มีฮะเพราะส่วนมากก็จะรู้ว่าแฟนผมดุครับ
อันนี้ครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่ unseen แฟนผมดุนะครับก็ถือว่าเป็นถือเป็นสมาธิในสนามใช่ไหมพี่แต่ถ้าเผลอ
เออไม่เพราะว่า เราเหมือนกับเรามากันทั้งทีมเนี่ยเราก็ต้องรวบรวมพลังเพื่อจะไปสู้ถ้าเกิดเราสู้คนเดียวทีมเราไม่สู้มันก็เหมือนกับพลังเราน้อยครับ
ครับนี่คือสุภาพบุรุษจริงๆครับครับขอบคุณพี่บอยมากๆครับพี่ขอบคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่เรย์แมคโดนัลล์นะครับในรุ่นของ Thailand Super Production สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Unseen ของพี่เนี่ยในสนามนี้มีอะไรบ้าง
Unseen ในสนามนี้เหรอ โอ้โห คิดไม่ทันเลย แต่ถ้าเกิดสนามที่ที่บุรีรัมย์ได้ไหมสนามที่บุรีรัมย์ก็เป็นสนามแรก ทุกคนตื่นเต้นกันมาก แล้วก็ผมเพิ่งย้ายมาอยู่ทีทีมอเตอร์สปอร์ตก็ก่อนจะออกเนี่ยเหลือห้านาทีปากทาง pit เปิดแล้วก็เออมาถ่ายรูปกันใหญ่เลย โอ้โห ทุกคนมาผู้บริหารอ่าถ่ายโพสต์กันเต็มที่พักๆเสียงแป้นอีกรอบหนึ่งอ๋อ สรุป ปากทาง pit ปิดสรุปแล้วทั้งทีมสองสามคันไปต่อท้ายหมดเลยฟาวฟาว อยากระบายเหรอครับ อยากระบายไหมอ๋อระบายไปก่อนแข่งแล้วครับ ระบายไปชุดใหญ่เลยครับ ก่อนแข่งก็จะมีตื่นตื่นเต้นเล็กน้อย ก่อนแข่งสักแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ มันจะเริ่มกระวนกระวายตื่นเต้นคงคล้ายๆกับวง อ่าใช่ปั่นป่วนเหมือนจะขึ้นเวทีแล้วแบบเออถึงแม้ว่าเราจะแข่งเช้ามาคนดูยังไม่ค่อยมีมีก็เกือบเกือบจะแข่งกันเองแล้ว แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ ผมเดาว่าถ้าเกิดความรู้สึกอยากระบายตรงนั้นเนี่ยไม่อยู่แล้ว แสดงว่าเขาไม่ได้อินกับการแข่งขัน
เรารู้เรื่องราวของพี่เลไปแล้ว เรื่องของไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันผลการแข่งขันเรื่องราวที่เป็น unseen
การระบาย
เรื่องราวของการระบายนะ
ใช่ ระบายเต็มที่แล้ว
ต้องขอบคุณพี่เลมากๆเลยครับสำหรับ พี่เอกประวัติเพชรรัตน์นะครับศิริพลฤทธิโพ เค สี่สิบห้า ทีมก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ แต่ผมอยากรู้เรื่องราวของ unseen ครับ
ก็รถแข่งอะนะครับรายละเอียดมันเยอะปัญหาเกิดขึ้น มีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่เคยเกิดก็เกิดขึ้น รถแข่งช่างบอกพี่ดูดูเอ๊ะไอเนี่ยเราใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้มันจะเสียป่ะเอาเปลี่ยน มันไงมันก็แพงอะนะเราก็ยอมรับแต่มันเสี่ยงไม่ได้ไงนี่พี่ต้องขับรถกลับกรุงเทพครับทุกวันอะไปเอาอะไหล่ที่กรุงเทพ
เบื้องหลังก็คือเรื่องของพี่เอกวิ่งเองทำเองเช็คเองทุกอย่างก็คือมีทีม service ทำเบื้องต้นแหละแต่ว่าทุกอย่างเราต้องเช็คเอง ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับแจ็คแลมวาดนะครับถือว่าเป็นตัวเต็งในการแข่งขัน Thailand Super Series ในสนามนี้เหมือนกันแต่อยากจะรู้เรื่องราว unseen
ชอบดูหนังมากเลยครับ
เกี่ยวข้องอะไรกับการแข่งขันไหมต้องเป็นหนังเรื่องรถเวลาดูเนี่ยก็คือดูก่อนแข่งหรือว่าหลังแข่งมานั่งดูหรือว่าเมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้เลยครับ ถ้าพาสาวไปเที่ยวก็ต้องดูโรแมนติกหน่อยอะไรครับ
มีแอบโรแมนติกด้วยใช่ไหม
แต่ห้ามบอกแฟนนะพี่
จริงป่ะเอาเอาอีกแล้วอันนี้ unseen จริงๆเลยก็คือเผื่อไว้เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
รถที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมาที่แจ็คเคยขับมาเนี่ยเอาคันไหนที่ว่า มันสุดยอดละ
ตอนนี้ครับแลมโบ ผมมันมากแล้วก็ aero อะไรเงี้ยนี่ดีมากเลยครับ ในโค้งนี่ เกาะร้อยอาอะไรเงี้ยที่ปีละ พูดไปเลยครับ คือมันเสียตรงนึงที่มันแพงนิดหน่อยครับ
แต่ว่าผลงานก็ ใครๆก็คงจะรู้ว่าผลงานของแจ็คเป็นไงบ้าง คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งทีมนะครับนี่คือทีม เอ เอ็น โอ เอ เอส นะครับผมอยู่กับพี่เอแล้วก็พี่โหน่งแล้วก็สาวสวยพริตตี้อยากรู้ครับเรื่องราวเบื้องหลังเบื้องลึกของทีมนี้มีอะไรที่คิดว่าเป็น unseen บ้างไหมพี่สำหรับทีมพี่เอง
Unseen ของเราเหรอครับ ต้องให้นักแข่งผ่อนคลายที่สุดอะไรอย่างงี้
บอกได้ไหมผ่อนคลายยังไง
เหล่ไงแข่งนักแข่งนักแข่งเหล่สิเหล่สิกินอาหารเยอะๆ นอกจากกินอาหารทางกายแล้วต้องกินอาหารทางใจด้วยไง
นั่นไง
จะได้มีอารมณ์ดีใช่ไหมนักแข่ง
อ๋อนี่นี่เป็นสูตรของพี่เออะโหน่งมีอะไรที่ unseen บ้าง
ของผมก็มาที่นี่ก็ทะเลครับมาพักผ่อนมีสาวๆ น้องๆพริตตี้สวยๆ แล้วจะขับเร็วขึ้น
เฮ้ยคุณผู้ชมมาแล้วขับเร็วขึ้นมันขับเร็วยังไงขึ้น
พี่ลองดูดิหน้าเร็วไหม
ค่ะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะ
จาก unseen โหด มันฮาของนักแข่ง ช่วงหน้าเรามาดูฝีมือฝีเท้าของนักแข่งแต่ละรุ่นสำหรับศึก Thailand Super Series สองพันสิบห้า สนามที่ ห้า ที่ หก นี้ใครได้ขึ้นโพเดียม ต้องติดตามช่วงหน้าครับ